โอเค สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่าน วันนี้อยู่ในรายการ Demeter Gaming วันนี้เราจะมาสอนโหลด Photoshop CS หก กันนั่นเองนะ เราจะให้ลิงก์โหลดไว้ข้างล่าง ใต้ description แล้วกัน description โอเค ได้ตัวโหลดมาแล้วใช่ไหมเริ่มแรก เอ้ย ทุย เอ่อ วิธีขั้นตอนแรกก็กดมาที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ extract here ภาษาเป็นก็เรียก here อันนั้นนี่เป็นเครดิตจากคุณภูมิ อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะให้เครดิตไว้แล้วกัน โอเคนะ อ่า ขั้นแรกเข้ามาจะมีตัว Setup กับซีรีส์เข้าไปที่ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์โอเคก๊อปตรงนี้ออกมาก๊อป copy นะ โอเค ก็ไปที่ตัว Setup เลือกภาษา นะ กดโอเคไป ก็กด next next แล้วก็ใส่นี้ไปแล้วก็กด next ไปแต่ตอนนี้เรามี Photoshop อยู่แล้วไง เออ เนี่ย นี่นี่นี่ Photoshop ของเรา เรามีอยู่แล้ว มันเป็นถาวรนะ ไม่ต้องไปแคกแคกอะไรนั่น <laughs> อาจจะได้หน้าตา Photoshop แบบนี้นะ โอเค ก็สำหรับใครที่โหลดไม่เป็นก็ดูคลิปเราได้นะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีและอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยก็ได้ จะได้ไม่พลาดกิจกรรม โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อีอี